สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก และทะเลอันดามันจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพุธที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันพนิดา คงพิทักษ์พงศ์ สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรนั้น มาติดตามกันค่ะ ลมตะวันตกเฉียงเหนือพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามัน และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีอากาศร้อนในตอนกลางวันกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง โดยมักจะเกิดได้ในบริเวณจังหวัด พังงา กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูลค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส สำหรับอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ระหว่าง สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ เรามาดูคลื่นลมกันค่ะ ในบริเวณทะเลอันดามัน คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ชาวเรือหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ หากท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับสภาพอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน